สวัสดีค่ะ อาศัยเพื่อนเที่ยวค่ะ EP ที่ 25 ตอนนี้เราอยู่กันที่เขาใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเขาใหญ่ พอเสร็จเราจะลงไปคาเฟ่สวนดอกไม้กันค่ะ
นี่ก็8:30ก็ถือว่าไม่เช้าเนอะสายละ ก็เดี๋ยวไปดู เห็นบอกว่าน่าจะมีหมอกนะวันนี้เพราะเมื่อคืนฝนตกหนักเดี๋ยวขึ้นไปดูครับ แล้วเดี๋ยวสายๆเราจะไป
แล้วไม่นำหมวก
คาเฟ่
ใช่ รถส่ง
เนี่ยเป็นที่ดู หน้าล็อบเหมือนเป็นลานหน้ามันเหมือนเป็นหน้าล็อบบี้อะ อยากส่งสัตว์อะแม่ แต่เสียดายอะไม่ได้ส่งสัตว์
ไม่เอาใช่ เลี้ยงรถยังไม่ค่อยเยอะนะพี่แจ๊คก็เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นตรงนี้อะ
เดี๋ยวก่อนขึ้นเขาใหญ่เราก็แวะไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่กันก่อนนะครับ ทำไม
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนค่ะ ก็
ถึงแล้วจุดแรก
และที่นี่คือจุดแรกนะครับที่เราจะแวะกันในเขาใหญ่
ทางเข้าสวนสัตว์ จะได้ข้ามพานไหม
ไม่ค่อย
อันนี้เป็นเส้นทาง
แล้วมันจะไปวนออกทางไหนวะก็ออกทางเดิม
ทางนี้เป็นสะพาน เข้าไปศึกษาเส้นทางธรรมชาตินะครับ ก็จะสั่นๆนิดนึง
คิดว่าถ้าเกิดมาเดินตรงเนี้ยลอง
สะพานนี้ห้ามเดินเกิน10คนนะครับถ้าเดินเกิน10คนก็จะโยกเยก โยกเยกแล้วก็เสี่ยงอันตรายคือถ้าป้ายเขามีบอกไว้เราก็ทำตามเขาดีกว่าครับอย่าไปฝืน อย่าไปห้าว เชฟมีน กลัว
มันโยกอะ
เห็นป้ายไหม ข้ามครั้งละไม่เกิน10คน ตอนนี้เราแวะ2ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะไปจุดที่3คาดว่าน่าจะไปทะเลสาบ
เว้ย
คือจริงๆก็ไปบ่อยแล้วแหละแต่ว่าก็อยากไปอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวลองไปดูนะครับ
ไม่รู้เรื่อง ไปมาป้า กับน้อย
และจุดที่ 3 ที่เราจะแวะนะครับ คืออ่างเก็บน้ำสายสอนของเขาใหญ่นะครับ และไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ เราจะรอชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ซึ่งเราน่าจะอยู่ไม่ถึง และถ้าโชคดี เราอาจจะเจอสัตว์น้อยใหญ่ลงมากินน้ำที่บ่อน้ำแห่งนี้กันครับ
แม่คนลุกอะขออุ้มหน่อย
โอ้ยดูสภาพตัวเองเลยให้อุ้ม
เนี่ยเรา
ตัวเบลอเลยเดินทางเท้าเข้ามาอย่าเอารองเท้าขึ้นหรอกอย่าเอาซื้อ
มาเขาใหญ่เราเจอสัตว์ตัวแรกแล้วนะครับ บุ้ง เริ่ม
แหล่งแม่น้ำธรรมชาติที่
ตรงนี้คือที่ที่3นะครับที่เราแวะ คืออ่างเก็บน้ำเขาใหญ่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสถานที่ที่4กันคือจริงๆมันไม่มีอะไรหรอกมันมีแค่บ่อน้ำบรรยากาศดีๆถ้าเกิดว่าวันไหนฝนตกก็จะมีหมอกแต่วันนี้ไม่มีฝนยังไม่มีฝน ก็เลยยังไม่มีหมอกแต่แบบไม่ร้อนนะอากาศดีมากๆแต่ว่าคนค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็วันนี้เป็นวันหยุดยาว ก็จะมีรถเยอะรถขึ้นมาฝากบอกถึงคนที่จะมาเที่ยวที่เขาใหญ่นะครับพยายามอย่าขับรถท่อเสียงดัง แล้วก็รถพยายามอย่าแต่งอะไรมากมายเลยครับสงสารสัตว์เขาจะหลับจะนอนอย่ามารบกวนเขาครับ ก็ตอนนี้ก็ งานน่าจะหยาบแล้วครับทุกคนฝนเริ่มลงเม็ด เราขึ้นรอบนี้เราแวะได้แค่3ที่นะแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะลงไป หาคาเฟ่
บ๊ายบายนะน้อง
ไม่มีหมุด
หาในแผนเอาไป search ในแผนที่
วันหยุดยาวรถขึ้นเขาใหญ่เยอะมาก
โอ้โห
เยอะป่ะ
รถขึ้นเขาใหญ่ โชคดีนะครับผมมาตอนเช้า
วัดซัมบูมคาเฟ่
ในนี้เหรอ ใช่ไหมถึงแล้วใช่ไหม ต้องจ่ายค่าเข้าตรงนี้ไหม ใช่ปะ ต้องจ่ายค่าเข้าตรงนี้ แล้วก็ เอาไปแลกเอา
ส่วนลดเค้กอาหารกาแฟเครื่องดื่มได้ทั้งหมด
มาใช่ไหม
โอเคครับ
มาใช่ไหม
จะขับเหรอ
อะ ไม่ขับเลยถ้าขับก็จะออกเองไงแต่ว่าไม่อยากขับ
ขับไหม
ไม่เอาอะ
เอาเดี๋ยวเพชรเอาดิ ขอนับตังค์ก่อนเดี๋ยว
นี่นะคะเราก็อยู่กันที่ The Peak Cafe นะคะเป็นสวนดอกไม้สวยมาก
มีค่าเข้าไหม
ค่าเข้านะคะคนละ50 50นี้สามารถแลกเป็นค่าอาหารคาเฟ่เค้กในคาเฟ่ได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
นี่ห้องน้ำ เจไดรีวิวห้องน้ำเรา มานี่นี่ เดี๋ยวเดินตามไป แล้วข้างล่างนะครับมีทุ่งทิวลิปด้วย อันนี้เป็นโซนบ้านพักนะครับของคาเฟ่ที่นี่ก็ หลังหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 7,900 นะครับ พักเป็นแบบครอบครัวสไตล์พูลวิลล่าระบบแบบน้ำเกลือ ใครสนใจให้มาพักได้นะครับเพราะว่าเขาเพิ่งจะเปิดใหม่ โรงแรมสะอาดทุกอย่างสวยครับมีที่ถ่ายรูปเยอะแยะเลย มีทุ่งดอกทิวลิปก็มี แล้วก็มีมุมแบบ คาเฟ่เก๋ๆน่ารักน่ารักอ่ะที่นี่โอเคมากเลย สำหรับผมนะ จะกลับมาอีก
พื้นที่นี้นะครับ ได้นะครับเชฟ นะครับ
จะมิน
50 บาทนะครับลูกค้าสามารถนำไปเป็นส่วนลดค่าอาหารและเครื่องดื่มนะครับได้7 วันเลยนะครับ จะเป็นส่วนลดค่าอาหาร 20 บาทนะครับเค้ก15 บาทแล้วก็เครื่องดื่ม15 บาท
สวยจังเลย
เส้นโบราณกุ้งสดนะครับ หรือว่าจะเป็นข้าวผัดปลาทูสมุนไพรนะครับ หรือว่าจะเป็นสายน้ำพริกก็ชุดน้ำพริกหมูผักสดนะครับ สามารถสั่งทานได้ที่คาเฟ่เลยนะครับ แล้วก็บริเวณด้านล่างนะครับ หรือจุดชมวิวนะฮะต้นมะตูมป่านะครับ หรือว่าจุด
เห็นไหมตรงนู้นก็มีเยอะแยะ
ส่วนประเภทกับข้าวนะครับ ก็จะเป็นพวกยำหมูยอนะครับ หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือนะครับ หรือว่าจะเป็นแกงเขียวหวานนะครับ แกงส้มผักรวมกุ้งสดนะครับที่
ไปนั่งกินนอกกัน เราสามารถเลือก ที่นั่งกินได้เลยนะครับ คือแต่ละมุมเนี่ยสวยมากบอกเลยว่าสวยมากๆ พอละ อร่อยไหม อืม อร่อยนะ เป็นข้าวโพด มีข้าวโพดแล้วก็มีชีส ชิม
อร่อยกว่า อะไรนะ ไอ้ที่ไปกิน
อืมเก็บนะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหจอมแล้ว
ไม่เดี๋ยวเจจะถ่ายเองถ่ายเอง
ถ่ายไปแล้วอ่ะ
อะไรเนี่ย
ถ่ายตอนกินให้หน่อย
สตรอเบอรี่อะไรนะ
เลเวอร์เวท เลเวอร์เวท
สตรอเบอรี่เบอรี่
เลเวอร์เวท
ขมด้วยอ่ะขมปลายลิ้นอ่ะ บังคับซื้อ
<laughs> สำหรับตรงนี้นะครับเป็นที่ เป็นมุมถ่ายรูป จะมีแบบ ข้างขวานี่จะเป็นแบบสไตล์ทุ่งดอกทิวลิป แล้วก็จะมี คุ้มมากนะ เสียค่าเข้า50แล้วมาแลกเป็น อาหารเป็นส่วนลดอาหารแล้วก็ได้ถ่ายรูปบรรยากาศเงี้ย ที่พักใกล้ๆกรุงเทพเนี่ย ขับรถมา 2-3 ชั่วโมงมาสูดอากาศบริสุทธิ์แบบเนี้ย หายากนะ คือถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จะไปไหนมาที่นี่ดีกว่า แนะนำนะ อ๋อ นะ
เดินแล้วตรงนี้สวยดี
สถานที่ต่อไปนะครับที่เราจะไปสำหรับวันนี้คิดว่าที่นี่ไปที่นี่แล้วก็จะกลับไปพักผ่อนแล้ว คือตอนนี้มันกี่โมงแล้วนะ สุชาดา
บ่ายโมง
ตอนนี้ก็บ่ายโมง
บ่ายโมงกว่าแล้ว
บ่ายโมงกว่าๆเดี๋ยวเราจะไปบ่อน้ำผุดธรรมชาติ ผมยังไม่เคยมาเลยนะ จะลองดู นี่ครับ เรามาวันหยุดต่อเนื่อง4 วัน เรื่องที่จอดรถ
เปลี่ยนออกเลย
ไม่ต้องพูดถึง แน่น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  ว่า ถามพี่เกดว่าจะเข้าไปดีไหม ถามพี่เกด แล้วแต่นะ คือ วันนี้เราไม่เข้านะ
ดูนะคะ ให้ดูน้ำก่อนค่ะ
คนมันเยอะเกินไป
คนเยอะมาก
รีวิว
แต่ว่า แบบไม่อวยแบบ
เปลี่ยนใจ
แต่จริงๆถ้ามาวันธรรมดา
ไม่อวย
ก็เล่นได้แบบไม่อวยแต่เสาร์อาทิตย์ไม่แนะนำ
คนเยอะมาก
วันนี้เราถอนนะ
เออ
ไปหาวันหยุดมาดีกว่า
ถ้ามาสามมรกตนะผมแนะนำมาวันธรรมดาแล้วก็มาพักเช้าๆ คนเยอะมาก คือมาถึงละตัดสินใจไม่เข้าดีกว่าคนเยอะ
สำหรับใครที่จะมาเที่ยวในวันหยุดยาว ก็ต้องทำใจหน่อยนะครับ เรื่องรถติด สำหรับในรอบนี้นะครับ ร้านอาหารที่เราจะแนะนำคือร้านอาหารกินนำกัน ราคาไม่แพงกับข้าวอร่อย เน้นอาหารป่า มีดนตรีสดไว้นั่งฟัง เพราะมากครับ